สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้ในช่องของ
สวัสดีครับ
เอกอภิวัฒน์ลำเพลิน Official นะครับ พี่น้อง ตอนนี้เต้ยล่าแล้วนะครับ ได้เวลา สมควรแล้วสิล่าแล้ว
แม่กุดจับ
โมแมนแม่อุดร
โอ้แม่ฮักอุดร
กูจับเสียอีก
เออกูจับกับอยู่แถวอุดรล่ะกูจับ
พี่ออน ABC
โอ้ USA สัน
โอ้เหรอโอ้ คนแม่ดีใจโอ้โอ้
ใจดีใจดี อ่านว่าท่านถึงจักอันอยู่เลยตาอ่านเบิ่ง
โคโคตรสนอ เบิ่งว่าแต่เฮาพี่น้อง
อันนี้แม่นยัง
หอบ่ได้เครื่องเกิน
เออสมีพอดีเนาะเดินทางไกลเนาะ
น้องสาวน้องสาว โอ้ยบัดมือวัดนี่นะ
แต่ยังมีน้องสาวคือกันเด้นี่
นี่ต้องน้องไส้กับว่าแล้ว
แต่น้องสายน้องชายกับ
ไอ้วัด
มานะเลยบ่ได้เขาเฮ็ดได้
นี่ทำนองไหนนี่ทำนองไหนนี่
ทำนองสิบดล
พี่พูดกันไปเลย
ภาษาฝ่ายบ่
เออนี่
หลาจังมาเปิดผ้าม่านกังแก่งสว่าง
ครับ
สีงามคำ
ลูกว่าตอนตีสี่ ลูกว่าตอนตีสี่กันสิประมาณนี้
มาเลย ฮะ
ลูกว่าตอนตีสี่ประมาณนี้
ว่ามันมีแม่บานเย็นแม่ว่า
เอออันนี้บานจูม
อันนี้บานยัง
อันนี้แม่จูมเย็นนี่แม่จูมเย็น
บาน จูมเย็น
ลูกพ่อจะได้จักว่าจักสั่นเดี๋ยวมันนับไปว่าท่าน
โอ้ยทำไม
สูงโพด้
โอ โอ้ยกระตามปวดเนาะ
ตามโพด
แต่เหลียวเราเห็นหน้า
นี่เป็นไงนางเอกแล้วมารับขอนแก่นพอดีเสีย นางเอกมารับขอนแก่น เนี่ย
คิด
โอ้
คิดต้องไปคิด
สิบนิ้วย่อมือดอ
ว่าทายดอกพยานบอดไปแล้วที่
ตัด
เออ
ที่ขึ้น
ขาดตัดต่ออีกดีดิ
เลยแล้วเนี่ย
นะเพลงอะไรก่อน
ขาดตัดต่อ
ยานบอดไปแล้วที่
ตอนท้ายแบบเรื่อยๆพี่น้องเบิ่งเลย
เอา บอเป็นยังไทยแล้วก็จังไทยอีก
บอกกันยังมา
โอ้
เออ
คาน
ขั้นเดียว
เป็นสิบาโอ้ยไม่ใจนี่หว่าไม่เลียวๆให้เลยเนี่ยนะปัจจุบัน
ฝาก นี่เดี๋ยวเขาตัดต่อดิผู้ตัดต่อเขาวาดว่าล่ะอภิวัต
ว่าแม่
มันโดนกดบ้างแล้วก็ตัดต่ออีกต่อใส่อีกไทยอีก จะได้ฮอดเป็นนาทีเปล่า
โอ้ย หอดอยู่อ้าย
ตั้งแต่นี้นะคือไทยมาแล้วเจ้าหน้าที่แล้ว
ก็เลย2 นาที
นั่น นี่กำลังได้2 นาที
บ่หอดดอก เอากระดังเอากระยังตัดต่ออีกดิ
แต่เราเห็นหน้า
ไปรถ
หัวเข็มขัดว่ะ การหัว
ไปกับไฟรถปะ
นี่
แล้วติดโอ้ย
เอาไหมประมาทข้อไหม จังหวะแฟนคลับหลายตัว
สาวผู้ฟังนะลำเพลิน
อ้วนอ่ะ
โอ้
อาจจะเปิดไม่สละ
ย เอ้ย9 โมงเช้าเด้อ
เพลงอย่าง
เป็นอย่าง
จะเปิดตัวศิลปิน
บอ
เอ็มนักแสดง MV เกียร์
แสดง MV น่ะ เป็นพระเอกบอคือเป็นตัวหลัก บ่บอก
พระเอกนางเอกตัวหลักว่าจะมีกี่คน
มือไหน
เออเต้า
มือเศร้าเด้อพี่น้อง
8-9 โมงเช้าเนี้ย
9 โมงเช้านี่ล่ะ
ไปแชร์เยอะๆพี่น้องพี่น้องเห็นแล้วคิดว่า ว้าวว้าวว้า
ไทยทับเอ็มไทยทับ
ว
MV ไหน
ไทยทำ MV วันที่ 3ไป ไปเข้าห้องอัดไปอัดเสียงวันที่ 3 เอา
สู้พี่เจ
เออ
แล้วก็วันที่16ถ่าย MV ที่บุรีรัมย์
เบิ่งเนี่ย น่าจะอ่อนเนาะ น่าจะอ่อนเนาะมึงเนี่ย มาแล้วเยอะ
สะอ่อนสะอ่อนต่อเพื่อนละมาทุกมือ
เนาะ
แต่พ่อสมัยเก่า
อ่า
เพราะมันจะสมัยเก่าได้หนาผู้ล่ำที่นี่กับเก่า
เอ๊ะมาดูเราแต่งหน้าให้พี่วัด
สวยแต่งหน้าสวยมาก อยากให้มาแต่งให้แกทุกวันเลย เออ
วันนี้สุรเยอะแต่งหน้าให้นะ
ก็เลยได้ยืนด้วยกัน
อีกนิดเดียว
ไอ้
อีกนิดเดียว
เอาไหม
ทำไม
เขี้ยวที่ฮอด เขี้ยวที่ฮอดนี่อีกนิดเดียวก็ยังมา นิดเดียว
ไม่เห็นไก่ครับเนี่ย
อันว่าจะพากันลงจากป้ายื้อปะนะ
แต่งหน้าติ
ลง
ไม่ใช่
ลง
โอ้ เมื่อนี้ไปงานหนา
สวย
แล้ววันนี้
ครับ
จะไปน้ำมงไงมันบอกกันนี่
แมนอยู่บ่แม่มันแมนอยู่บ่
จะไปอีก
เออเมื่อไหร่คำตอบ อ้าวเอกพี่วาด
ว่าได้เบาอีก
ว่าจากไหนแล้วบักหลา เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วอีหลีใกล้แล้วอีหลี
กำลังเตยล่าแล้วพี่น้องโอ้ยเสียงว่ามีอะไรเนี่ยมือแรกเขาสิพ่อกันอยู่ รู้จักก็อายตลาดเจริญทรัพย์นะครับอยู่ ชลบุรีนะพี่น้องเด้อไปพ่อกันนะครับ เดี๋ยวว่าพี่น้องไปข้างห้างก่อนพี่น้องโอ้ยเสียงไปแล้ว อ้าวเอเซอร์ไม่ได้ขึ้นเต้ยลาหรอ ไปบรรยากาศหน้าเวทีกันครับ เพราะข่างเวทีเนี่ยใต้หนาเมื่อไหร่เมื่อไหร่ไปใส่ลงเก่างง อะไร มันมาตรงเดีย ว่ามันเอียงหัวใส่กล่องคนหรอไม่ได้มาตรง อีหยัง ปวดเยี่ยว ปวดเยี่ยวมันมาอยากให้เราปวดขี้ดิมันยากเนี่ย นี่พาไปกินจ้าสุดตลาดพี่วัด โอ้ มันเหม็นอยู่นะชุดมันเหม็นอยู่
เอกแล้วลูกของเรามันดิ้นไหมอ่ะ
โอ้ยลูกเรามันดิ้นไหมเธอไม่ได้ว่าขนาดนี้นี่ผอมลงอยู่เออ
เลอลูกมันดังจ๊อกจ๊อกอะมันอยู่ครับ
มันหิวข้าว
มันจะขึ้นห้างมันจะขึ้นห้าง
ถ้าขี่คอขึ้นไปไต่ล่ากันค่ะ
ยังเกาะ
ถ้าขี่คอขึ้นไป
ถ้าอีโผล่ไปเตะลากก่อน ตื่นได้แล้วตื่นได้แล้วตื่นตื่นตื่น
ยังไม่นอนเลย
โอ้ย ไอโซก <laughs> ทางนางเอกเหรอ แล้วนางเอกอยู่ไหนมานี่
กำลังมากำลังมา
<laughs> อ๋อเดนเซอร์ไม่ได้ขึ้นเต้ยลาเหรอ ไอพี่เมียน ไม่ได้ขึ้นเต้ยลาเตี๋ย
จะไปย้ายรถก่อนไม่ได้เจอละจะไปย้ายของไปรถอีกคันนึงแล้วก็จะมาเก็บของให้เธอ
เอ้า รถเป็นยังนี่ ขึ้นอีกอย่าง
รถห้างอีกแล้ว
ห่างอีกแล้ว
ไม่ได้จอดหารอบ
เออ
มาเลย
โอเคโอเค เอาพี่น้องไปเดี๋ยวเขาขึ้นไป เตยล่ากันครับไปเจอกันในคลิป หน้าเด้อคลิปนี้ ลำลาไปก่อนนะครับฝากพี่น้อง หัวตรงบ่เพื่อนสาวผมแบบว่าหัวบ่ตรง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเอกกับวัดลำเพลิน Official ด้วยนะครับพี่น้องเดี๋ยวสีท้ายคลิปให้พี่น้องในเบื้องเด้อบ่เป็นเบื้องหน้าเบื้องหลัง เสียเวลาไทยแห่งนะครับตอนนี้เสียงว่ากันอยู่ว่ามีแล้วบ๊ายบายพี่น้อง